รู้ไหมว่าทำไมผู้หญิงกับผู้ชายอ่ะ ชอบเลิกกัน เวลาอยู่ด้วยกันนานๆแล้วอ่ะ มันเริ่มรู้สึกเบื่อหน่าย เริ่มรู้สึกคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง เออ มันก็เลยเป็นต้นเหตุ ให้เกิดความเบื่อหน่าย ปรึกษาอะไรกันก็ไม่ได้ ไม่เหมือนตอนคบกันใหม่ๆ คบกันใหม่ๆ เอออห่อหมกตามกันไปหมด คุยกันรู้เรื่องปรึกษากันได้ทุกเรื่อง คอยรับฟังซึ่งกันและกัน คนเรามันก็แค่นี้ นานเข้า ของใหม่ก็กลายเป็นของเก่าน่าเบื่อ มันก็เลยเป็นสาเหตุที่จะต้องเลิกลากัน ต่างคนต่างคิด ต่างคนต่างทำ ต่างคนต่างอยาก จะทำอะไรเป็นส่วนตัวของตัวเอง มีความคิด แตกแยกออกไป อืม ไม่เหมือนตอนรักกันใหม่ๆ อะไรก็ดีไปหมด หอมไปหมด ปรึกษากันได้ทุกเรื่อง เดี๋ยวนี้ มีปัญหาอะไรไปปรึกษาสิ ลมเสียใส่นะ ไม่ธรรมดานะ การมีชีวิตคู่ไม่ใช่เรื่องธรรมดา ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เออ จะบอกให้สมัยใหม่กับสมัยเก่ามันไม่เหมือนกันนะสาวๆ เห็นใจไอ้เจ๊โองามพิงนะ เออ ฟังเรื่องราวของเขาแล้วอ่ะ เข้าใจเขาอยู่นะ ว่าผู้ชายเป็นแบบนี้แบบนี้ จะเอาแต่เงินไปตีไก่ จะเอาเงินเท่านั้นเท่านี้ เออ เงินหมื่นเท่ากับเงินแสน เท่ากับเงินร้อยของเขา เท่านี้ไม่พอ เออ เข้าใจ นี่ไม่ได้โทษเจ๊โองามพิงหรอก